สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมารีวิวน้ำชงลดฝ้ากันค่ะ ใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าเลือดนะคะ ฝ้าแดด ฝ้าฮอร์โมนต่างๆนะคะ ใช้ครีมมาก็เยอะสารพัดไม่หายสักทีนึงนะคะ จะครีมถูกครีมแพงที่เขาว่าดีนะคะ แถมใช้แล้วดื้อยาอีกต่างหากนะคะ ผิวหน้านี่คือบอบบางแพ้ง่าย ขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ kadivi น้ำชงลดฝ้าตัวนี้เลย
แค่ดื่มก่อนนอนนะคะ วันละหนึ่งซองเห็นผลลัพธ์ไวมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ลองเองมาหนึ่งเดือนนะคะ คือชอบสุดๆเลยฝ้าจางจนแทบไม่เห็นแล้วค่ะ ผิวกระจ่างใสแล้วก็ดูสุขภาพดีอย่างที่เห็นเลย
ซึ่ง kadivi ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องของการขับสารพิษนะคะ ที่สะสมในร่างกายเนี่ยคือทางร่างกายเลยนะทุกคนใครที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้าต่างๆ ไม่หายสักทีหนึ่งนะคะ ใช้ครีมอะไรมาก็ไม่เห็นผลนะคะ แถมเป็นเรื้อรังระยะยาวด้วยขอแนะนำนะคะ น้ำชงดีท็อกลดฝ้าตัวนี้เลยค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นฝ้าฮอร์โมนฝ้าเลือดนะคะ รวมไปถึงนะคะ ผิวที่สะสมสารเคมีมาระยะเวลานานๆนั่นเองค่ะทุกคนฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะ ให้น้ำชงดีท็อกลดฝ้า kadivi ตัวนี้นะคะ มาบำรุงผิวหน้าของเรากันค่ะ